สิบเจ็ด อันดับตัวละครนางและผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวละครนางเงือกที่จะทำให้ใครหลายคนเริ่มหลงรักตัวละครนางเงือกในโลกของบาร์บี้มากขึ้น
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel BB Spiritts นะครับ แฟรนไชส์ภาพยนตร์บาร์บี้เองก็เป็นอีกหนึ่งแฟรนไชส์ใช่ไหมครับ ที่นำเทพนิยายต่างๆ มาดัดแปลงเยอะแยะมากมาย แล้วภาพยนตร์ที่น่าจะถูกใจแฟนๆบาร์บี้ก็น่าจะเป็นภาพยนตร์แนวนางเงือกนั่นเอง มันก็เลยทำให้ อ่า จักรวาลแฟรนไชส์ภาพยนตร์บาร์บี้เนี่ยมีตัวละครนางเงือกเยอะแยะมากมายนะครับ ผมก็เลยจะเอาใจคนที่ชอบเกี่ยวกับนางเงือก หรือชอบนางเงือกในโลกของบาร์บี้มาจัดอันดับ สิบเจ็ด ตัวละครนางเงือกในโลกบาร์บี้ที่น่าสนใจที่สุด แล้วก็อาจจะทำให้คุณคุณที่ดูคลิปนี้ เริ่มสนใจตัวละครนางเงือกในโลกของแฟรนไชส์ภาพยนตร์บาร์บี้ก็ได้ เพราะว่ามันมีหลากหลายตัวละครหลากหลาย character มากเลยนะครับ อยากรู้ว่ามีตัวอะไรบ้าง มาดูกันเลยครับ
อันดับที่ สิบเจ็ด คอรัลและแอนิมูนจากภาค Barbie Mariposa เป็นสองนางเงือกฝาแฝดที่อยู่ใต้ทะเลที่มืดครึ้มของดินแดนวอเตอร์วิล คอรัลและแอนิมูนเป็นนางเงือกที่มีนิสัยเจ้าเล่ห์และมีรสนิยมที่หลงใหลในพวกของประดับต่างๆมากมาย อย่างเช่น หอยคองโก้ ที่พวกเธอได้วานให้แมริโพซาและเพื่อนๆ ไปขโมยหอยคองโก้มาเพื่อแลกกับการบอกทางให้แมริโพซาในการไปตามหายาถอนพิษอีลิโอส
บอกมาเจ้าต้องการอะไร แล้วเราจะช่วยจัดการให้
หอยของเก้า
อันดับที่ สิบหก The Destiny จากภาค Barbie in the Mermaid Tale
สี่แสนสองร้อยยี่สิบ ไม่จริงอ่ะเธอทายถูกอีกแล้ว ถ้าพวกเธอไม่มีพลังจิตมันคง สนุกกว่านี้
เป็นสามนางเงือกที่เป็นช่างเสริมสวยของอาณาจักรโอเชียนา ประกอบด้วยดินรา ดี และดีน นอกจากนั้นพวกเธอยังมีพลังวิเศษในการเข้าร่างทรงเพื่อทำนายเรื่องราวต่างๆในอนาคตที่จะเกิดขึ้นจริง แต่หากเมื่อใดที่พวกเธอออกจากร่างทรงแล้ว พวกเธอจะไม่สามารถมองเห็นอนาคตได้ อย่างที่เธอเคยทำนายอนาคตให้เอริสว่า เธอจะถูกโค่นบัลลังก์
เป็นหญิงที่สามารถทำลายท่านได้
อ๋อ งั้นเหรอ ถ้างั้นข้าจะจัดการมันก่อน แล้วมันอยู่ที่ไหนล่ะ
เดียนรา
อันดับที่ สิบห้า เคล่าและซีไลจากภาค Barbie in the Mermaid Tale พวกเธอเป็นนางเงือกที่เป็นเจ้าของร้านเสื้อผ้าใต้ทะเลของอาณาจักรโอเชียนา เป็นสองนางเงือกที่มีรสนิยมในเรื่องของแฟชั่นพอสมควร เห็นได้จากการที่เธอช่วยมาริอาเลือกชุดแต่งตัว เพื่อให้มาริอาปลอมตัวเป็นนางเงือก ทำให้พวกเธอได้ร่วมกับมาริอาในการช่วยมาริอาพิสูจน์ตัวตนที่แท้จริงว่าเธอเป็นเจ้าหญิงนางเงือก ทายาทที่แท้จริงของอาณาจักรโอเชียนา และได้กลายเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันในที่สุด
หางของฉันด้วย <laughs> เป็นเกียรติอย่างยิ่งเพคะ ขอพระทัยฝ่าบาท
เคล่ากับซีไลก็มีบทที่สำคัญแต่ว่าผมไม่เห็นความแตกต่างของ character ของสองตัวนี้ แล้วก็เป็นตัวละครที่มี sense of fashion ก็เลยเอามาเหมารวมเป็นสองตัวในการจัดอันดับนะครับ เพราะว่าเราไม่เห็น personality ที่แตกต่างกันของสองตัวละครนี้เลย
อันดับที่ สิบสี่ เจ้าชายนาลู จากภาค Barbie Fairytopia Mermaidia เขาเป็นเจ้าชายเงือกผู้ปกครองดินแดนใต้ทะเลชื่อว่าเมอร์เมเดีย เขาเป็นเจ้าชายที่มีความกล้าหาญและมีความรับผิดชอบต่อการดูแลอาณาจักร เจ้าชายนาลูเคยช่วยเหลือนางฟ้าเอลีนาในการกอบกู้ดินแดนแฟรี่โทเปีย จนต่อมาอาณาจักรเมอร์เมเดียของเขาถูกคุกคาม เขาจึงได้ไปขอร้องให้เอลีนามาช่วย และเหตุการณ์ในการช่วยเหลืออาณาจักรเมอร์เมเดีย ก็ทำให้เขาได้ค้นพบว่าเพื่อนนางเงือกของเขาอย่างโนริได้แอบมีใจให้เขา และเขาก็สารภาพต่อมาว่าเขาก็มีใจให้โนริเช่นเดียวกัน
จริงหรือเปล่า
ท่านคิดว่ายังไงล่ะ
เธอก็เป็นมิตรที่ดี เห็นได้จากในตอนแรก เธอรู้สึกต่อต้านลูมิน่าที่อันดับที่ สิบเอ็ด ไคลี่ จากภาค Barbie in the Mermaid Tale ทู ไคลี่ มอร์แกน เป็นนักโต้คลื่นของออสเตรเลีย เธอเป็นแชมป์นักโต้คลื่นที่เก่งกาจและยากที่จะเอาชนะมาก จนเมื่อวันหนึ่ง เธอได้ขโมยสร้อยคอของเมริอา ทำให้เธอได้กลายเป็นนางเงือกขึ้นมา และถูกล่อลวงให้ไปปลดปล่อยนางเงือกชั่วร้ายชื่อเอริส แต่เธอก็กลับถูกกักขังไว้แทนซะเอง แต่สุดท้ายเธอก็ได้รับความช่วยเหลือจากเมริอา และได้พยายามช่วยเมริอาหยุดยั้งแผนการชั่วร้ายของเอริส เพราะเธอรักท้องทะเลเหมือนชีวิตของเธอ และเธอก็ได้รับของขวัญจากราชินีคาลิซ่า เป็นสร้อยคอของเมริอาเพื่อเป็นการตอบแทน ทำให้ไคลี่สามารถเป็นนางเงือกได้ทุกเมื่อนับจากนั้น
ของหนู
จุดประสงค์ของเจ้าอาจไม่เคยบริสุทธิ์ แต่เจ้าพิสูจน์ถึงหัวใจที่แท้จริงแล้ว
เราคงช่วยมหาสมุทรไม่ได้ ถ้าไม่มีเธอไคลี่ จริงเหรอ อือฮึ
เหล่านักเซิร์ฟมาโต้คลื่นกัน
ไคลี่เป็นตัวละครที่รู้สึกเซอร์ไพรส์ที่สุดท้ายจากที่เธอดูเหมือนจะเป็นตัวร้าย เธอมีความอิจฉานางเอกที่มีความสำเร็จในเรื่องของโตขึ้นมากกว่า พอเธอเป็นเพื่อนกับเมริอา เธอก็ได้รู้ว่าพวกเธอมีอะไรที่เหมือนกันเยอะแยะ เธอยังรักทะเลเหมือนกัน แล้วก็มีจิตใต้สำนึกที่ดีที่จะชดเชยสิ่งที่ได้ทำกับเมริอาในตอนแรกก็คือการได้มาช่วยเหลือเมริอา
อันดับที่ สิบ ราชินีคาลิซ่า จากภาค Barbie in the Mermaid Tale ราชินีคาลิซ่า เธอเป็นราชินีของอาณาจักรโอเชียนา คาลิซ่ากับพี่สาวของเธอเอริส ค่อนข้างไม่ถูกกัน เพราะเอริสอิจฉาที่คาลิซ่ามีพลังมาริเลีย ซึ่งเป็นพลังในการสร้างชีวิตให้แก่ท้องทะเล จนเธอถูกพี่สาวของเธอปฏิวัตินำเธอไปขังในคุกใต้ดิน แต่ก่อนหน้านั้นคาริซ่าได้นำลูกสาวของเธอที่เป็นลูกครึ่งนางเงือก จากการที่เธอไปพบรักกับหนุ่มมนุษย์หลายปีก่อน ไปฝากไว้กับคุณพ่อของสามีเธอ ในขณะที่ถูกขังในคุก เธอถูกบังคับให้คอยสร้างเมริเลียให้แก่เอริส เพื่อให้เอริสนำไปแอบอ้างเป็นตัวเองอยู่หลายปี จนในที่สุดเธอก็ถูกช่วยเหลือโดยลูกสาวของเธอ และได้กลับมาครองบัลลังก์อีกครั้ง คาริซ่าเป็นราชินีนางเงือกที่มีความเมตตาสงบเสงี่ยมใจเย็นฉลาด เธอปกป้องอาณาจักรด้วยความรักต่อประชาชน และมีความรับผิดชอบสูงในการดูแลอาณาจักร อย่างในตอนที่ลูกสาวของเธอปฏิเสธจะไม่ไปร่วมงานพิธีกรรมการเปลี่ยนกระแสน้ำเพื่อรับพลังเมเรียมาต่อจากเธอ เธอก็ตัดสินใจจะทำหน้าที่ตรงนั้นแทนลูกสาวของเธอ
เมอริอา มันสำคัญต่อชาวเงือกในโอเชียนาที่เจ้าหญิงให้ความสนใจต่ออนาคตของมหาสมุทรนะลูก
อันดับที่ เก้า โรมี่ จากภาค Barbie and the Secret Door โรมี่เป็นนางเงือกที่อารมณ์ขันเฮฮาฉลาด และมีความมุ่งมั่นตั้งใจจริง เธออาศัยอยู่ในอาณาจักรซีเนีย อาณาจักรที่อเล็กซ่าค้นพบว่าอยู่หลังประตูพิศวง จนได้พบว่าโรมี่ได้สูญเสียหางนางเงือกของเธอไป เพราะเธอถูกเจ้าหญิงชั่วร้ายดูดเวทมนต์ไปจนหมด เหมือนกับสิ่งมีชีวิตอื่นๆในอาณาจักร ทำให้อเล็กซ่าและโรมี่ได้ร่วมมือกันเพื่อนำเวทมนต์ทั้งหมดกลับมาแก่ทุกชีวิตในอาณาจักร และเพื่อเอาหางนางเงือกของเธอกลับคืนมา และในสุดท้ายโรมี่และเพื่อนๆก็สามารถกอบกู้เวทมนต์ของอาณาจักรได้สำเร็จ อันดับที่ เจ็ด เอริส จากภาค Barbie in the Mermaid Tale เธอเป็นนางเงือกพี่สาวของราชินีคาลิซ่า เธออิจฉาที่คาลิซ่ามีพลังสร้างมาเลเรีย แต่เธอกลับเป็นคนเดียวในราชวงศ์ที่ไม่มีพลังในการสร้างชีวิตกับท้องทะเล แต่เธอกลับได้พลังด้านลบ ที่ใช้ในการสร้างพายุวังน้ำวนอันทรงพลังที่ใช้ไว้ขังผู้อื่น และพลังที่ใช้สร้างฝันร้ายให้เกิดขึ้นจริง เธอเป็นนางเงือกที่ชั่วร้ายจอมเผด็จการไร้ความเมตตา ซึ่งนั่นก็เป็นผลจากที่เธอไม่ยอมรับในความแตกต่างของตัวเอง จนต่อมาเธอได้พลาดท่าให้แก่มาริอาที่เข้ามาช่วยกอบกู้อาณาจักร ทำให้เธอถูกขังไว้ในวังน้ำวนของตัวเอง แต่จนในที่สุด เธอก็หนีออกมาได้ และพยายามจะเข้าไปทำลายพิธีรับมาลาเรียของน้องสาวตัวเอง เพื่อที่เธอจะได้รับพลังนั้นแทน และกลับครองราชย์อีกครั้ง แต่สุดท้ายแล้ว เมื่อได้เผชิญหน้ากับมาริอาอีกครั้ง เธอก็ถูกเล่นงานด้วยพลังของตัวเองอีกรอบ ซึ่งเป็นพลังสร้างฝันร้าย
เอริส ท่านมีขาน่ะ
เหมาะซะจริงๆ ท่านถูกกับดักฝันอันเลวร้ายของท่านเข้าแล้ว
เวทมนต์ข้า ถ้างั้น ข้าต้องเป็น ตลอดกาลเหรอ
เอริสเป็นตัวร้ายที่ผมก็ชอบเหมือนกัน คือผมชอบ dynamic ของตัวละครนี้คือเธอเป็นตัวละครที่น่าสนใจตรงที่เธอเป็นคนเดียวในราชวงศ์ใช่ไหม ตามเรื่องบอกว่าที่ไม่มีพลังเมอริเลีย สิ่งที่เกิดขึ้นกับเธอคือเธอไม่สามารถดีลกับความรู้สึกด้อยค่าของตัวเองได้ เธอก็เลยผันตัวเองมาเป็นตัวร้าย ทั้งๆที่เธอก็มีพลังที่ทรงพลังอยู่แล้ว ในการสร้างวังน้ำวนแล้วก็สร้างฝันร้ายให้เป็นจริงใช่ไหมครับ ก็เลยรู้สึกว่าเป็นตัวละครที่น่าสนใจมาก
อันดับที่ หก เอลิน่า จากภาค Barbie Fairytopia Mermaidia เอลิน่าเธอเป็นนางฟ้าในทุ่งเวทมนต์ของอาณาจักร Fairytopia ต่อมาเธอได้ถูกขอความช่วยเหลือให้ไปช่วยเจ้าชายแห่งอาณาจักรนางเงือก ทำให้เธอต้องทำการยอมสละปีกของตัวเอง เพื่อเปลี่ยนเป็นหางนางเงือก เพื่อให้มีกำลังว่ายน้ำในการฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆ และเพื่อช่วยเหลือเพื่อนนางเงือกของเธอที่กำลังตกอยู่ในอันตรายณขณะนั้น และสุดท้ายเธอก็ได้ทำการช่วยเหลือเจ้าชาย และช่วยเหลืออาณาจักรเงือกไว้ได้ในที่สุด และเธอก็ได้กินผลเบอร์รี่วิเศษที่ช่วยให้เธอได้ปีกกลับคืนมา อันดับที่ ห้า เหล่าราชทูต จากภาค Barbie The Mermaid Tale ทู เหล่าราชทูตเป็นกลุ่มนางเงือกที่มีความใกล้ชิดกับเหล่าราชวงศ์ที่สุด พวกเธอเป็นตัวแทนจากพื้นที่ของมหาสมุทรในเขตต่างๆ มาทำการเชื่อมพลังของท้องทะเลในแต่ละพื้นที่ที่ถูกบรรจุไว้ในอัญมณีที่เหล่าราชทูตแต่ละคนครอบครองดูแลไว้ เพื่อนำอัญมณีเหล่านั้นมาใช้ในพิธีกรรมการเปลี่ยนกระแสน้ำ ซึ่งเป็นพิธีที่จัดขึ้นที่สถานที่ที่เรียกว่าอควาเรีย เป็นสถานที่ที่อยู่ใต้ทะเลลึกของนิวซีแลนด์ ซึ่งถือว่าเป็นสถานที่ที่เป็นจุดเริ่มต้นของประวัติศาสตร์นางเงือกเลยก็ว่าได้ ทุกๆ ยี่สิบ ปี สมาชิกของราชวงศ์เงือกจะต้องไปนั่งบนบัลลังก์เพื่อรับพลังเมริเลีย ซึ่งเหล่าราชทูตจะต้องใช้พลังอัญมณีของตนเพื่อมอบพลังจากอัญมณีทั้งสี่ให้แก่ผู้ปกครองอาณาจักรให้ได้รับพลังเมริเลียต่อไป ราชทูตคนแรกชื่อแคทรีน เธอเป็นนางเงือกจากทะเลแถบเอเชีย เธอมีลักษณะนิสัยที่คล่องแคล่วว่องไว เธอพูดไว เคลื่อนไหวตัวไว เธอเป็นผู้ดูแลมรกตของทิศตะวันออก ซึ่งเป็นรูปเปลือกหอย เธอถูกเอริสโจมตีให้ฝันร้ายของเธอปรากฏขึ้นมา ซึ่งมันคือการที่เธอเชื่องช้า พูดช้าขึ้นนั่นเอง
ทำอะไร ลงไป
เอาความเร็วของเจ้าไปไงล่ะ
ราชทูตคนที่สองชื่อเซรีนา เธอเป็นนางเงือกจากทะเลอาร์กติก เป็นนางเงือกเรียบร้อย ใจเย็น ขึ้นชื่อในเรื่องของรูปลักษณ์ที่สวยงามสง่า ผมบลอนด์สวย และมีหางเงือกที่เป็นประกายสวยงาม เธอเป็นผู้ดูแลเพชรเจียระไนแห่งทิศเหนือ ซึ่งเป็นรูปโลมา เธอถูกทำให้ฝันร้ายของเธอกลายเป็นจริง ซึ่งมันก็คือการที่เธอมีรูปลักษณ์ที่น่าเกลียดน่ากลัว
ไม่
ราชทูตคนที่สามชื่อเวราเบล่า เธอเป็นนางเงือกจากทะเลแถบอเมริกาใต้ เธอมีนิสัยเมตตาและใจดี และเธอเป็นนางเงือกที่รักความสงบและความเป็นอิสระเสรี เธอเป็นผู้ดูแลอความารีนแห่งทิศใต้ ซึ่งเป็นรูปดอกไม้ทะเล เธอถูกทำให้ฝันร้ายกลายเป็นจริง ด้วยการถูกกักขังในพื้นที่แคบๆ ทำให้เธอไม่มีอิสระ
พาฉันออกไปที ฉันทนอยู่ที่แคบๆไม่ได้นะ
โอ้ฉันว่าฉันน่าจะเพิ่มประสบการณ์ให้มากขึ้น
ราชทูตคนที่สี่คือเรนาตา เธอเป็นนางเงือกจากทะเลแถบแอฟริกา เธอเป็นนางเงือกที่มีความกล้าหาญ เงียบขรึม สุขุม และเธอเป็นผู้ดูแลเอเมทิสแห่งตะวันตก ซึ่งเป็นรูปหอยเปลือกเกลียว เธอถูกทำให้ฝันร้ายเธอกลายเป็นจริงโดยการที่เธอกลายเป็นนางเงือกที่ขี้กลัวขี้แย
ทุกคนมี personality ที่แตกต่างกัน มีความกลัวที่แตกต่างกันนะครับ และที่ชอบก็คือดีไซน์การออกแบบตัวละครของพวกราชทูตคือ ก็คือมีความสะท้อนดีไซน์ของแต่ละเขตพื้นที่ที่แต่ละคนจากมานะครับ
อันดับที่สาม ไอล่า จากภาค Barbie Dolphin Magic ไอล่าเป็นนางเงือกที่คอยดูแลโลมาอัญมณี ซึ่งเป็นโลมาวิเศษที่หายาก วันหนึ่งโลมาพวกนี้ถูกจับไปโดยเจ้าหน้าที่อนุรักษ์สัตว์น้ำ ทำให้ไอล่าต้องปลอมตัวขึ้นมาบนบกเพื่อช่วยพวกโลมา ซึ่งนั่นทำให้เธอได้พบกับบาร์บี้และเหล่าน้องสาวโรเบิร์ต เมื่อไอล่าได้ทำความรู้จักบาร์บี้มากขึ้น ทำให้เธอยอมเปิดเผยความลับของตัวเองว่าเธอเป็นนางเงือก และบอกความจริงของสาเหตุที่ต้องมาบนบก มิตรภาพของบาร์บี้และไอล่าจึงได้เกิดขึ้น และทั้งสองก็ได้ช่วยโลมาที่ถูกจับกุมได้สำเร็จ
อันดับที่สอง
โนริ จากภาค Barbie Fairytopia Mermaidia โนริเป็นนางเงือกที่อารมณ์ร้อนที่อาศัยอยู่ในอาณาจักรเมอร์เมเดีย เธอเป็นเพื่อนสนิทของเจ้าชายนาลู แต่จริงๆแล้วเธอแอบชอบเขา และรู้สึกหึงหวงเวลาที่นาลูพูดถึงผู้หญิงคนอื่น ทำให้เมื่อเธอได้พบเอลีนา ผู้หญิงที่นาลูพูดให้โนริฟังบ่อยๆ เธอจึงแสดงท่าทีจนไม่พอใจเวลาเจอเอลีนา และเมื่อรู้ว่านาลูอยู่ในอันตราย เธอจึงตัดสินใจจะไปช่วยเขาเพียงคนเดียว แต่สุดท้ายเอลิน่าก็ต้องมาร่วมด้วย เพราะการผจญภัยครั้งนี้ เธอทำคนเดียวไม่ไหวแน่นอน ทำให้เธอได้เริ่มกลายเป็นเพื่อนกับเอลิน่า และได้ช่วยเหลือเธอฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆ จนเมื่อเธอรู้ว่าเอลิน่าไม่ได้ชอบนาลูเลย และเมื่อช่วยเจ้าชายสำเร็จ นาลูจึงได้สารภาพว่าเขาก็แอบรักโนริเช่นเดียวกัน
จริงหรือเปล่า
ท่านคิดว่ายังไงล่ะ
ก่อนจะไปดูกันต่อ อย่าลืมกดติดตามช่อง Channel BB Spirit นะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดกับคอนเทนต์ใหม่ๆ ที่จะอัปเดตเรื่อยๆ ในอนาคต
อันดับที่หนึ่ง เมริอา จากภาค Barbie in a Mermaid Tale เมริอาเป็นแชมป์นักโต้คลื่นของมาริบูที่ค้นพบว่าความจริงเธอเป็นเจ้าหญิงลูกครึ่งนางเงือก และยังเป็นเจ้าหญิงของอาณาจักรใต้ทะเลโอเชียนาอีกด้วย แม่ของเธอได้ตกอยู่ในอันตราย จึงทำให้เธอจะต้องลงไปใต้น้ำเพื่อกอบกู้บัลลังก์คืนให้แก่แม่ของเธอ เพราะเอริส ได้ยึดไปทำให้เมริอาต้องหาทางพิสูจน์ความเป็นทายาทของเธอ โดยการปลอมตัวเป็นนางเงือกจนในที่สุดพลังนางเงือกที่ซ่อนอยู่ในตัวเธอก็ได้เผยออกมาทำให้เธอได้กลายเป็นนางเงือกจริงๆ และช่วยเหลือแม่เธอได้สำเร็จ ซึ่งเธอจะสามารถกลับร่างไปเป็นมนุษย์ได้ก็ต่อเมื่อเธออธิษฐานต่อสร้อยคอที่แม่เธอให้ไว้ และในเวลาต่อมา เมริอาก็ได้กลับมาเผชิญหน้ากับเอริส ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนั้นทำให้เธอได้รับพลังเมริเดียของตัวเอง เมริอาจึงสามารถแปลงร่างเป็นนางเงือกหรือมนุษย์ยามใดก็ได้ โดยไม่ต้องขอกับสร้อยคออีกต่อไป
ว้าว <laughs> แม่คะ ไคลี่ ขาฉัน วิเศษไม่อยากจะเชื่อเลย
เป็นตัวละครที่มีความดื้อ มีความหัวแข็ง มีความเห็นแก่ตัว อย่างที่เราจะเห็นในฉากแรกคือเธอแทบจะไม่อยากจะเชื่อใครเลยว่าเธอเป็นนางเงือก แล้วการตัดสินใจแรกที่ทำให้เธอเลือกที่จะลงไปทะเลก็คือ เธออยากจะให้แม่เธอรักษาอาการนางเงือกของเธอเพื่อที่จะให้เธอเป็นปกติ ผมก็เลยชอบตัวละครนี้คือมีอ่า personality ที่เราไม่ค่อยได้เห็นในตัวบาร์บี้จาก ภาคหลายภาคที่จะเป็นคนดีคนกล้าหาญอย่างเดียวแต่ว่าตัวละครนี้ก็จะมีความที่มี personality ที่เป็นด้านลบอยู่บ้างเห็นแก่ตัว หัวหัวแข็งอะไรประมาณนี้ครับ ก็เลยคิดว่าตัวละครนี้มีความซับซ้อนดี ก็เลยให้อยู่อันดับที่หนึ่ง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการจัดอันดับ สิบเจ็ด ตัวละครนางเงือกในภาพยนตร์บาร์บี้ ชอบตัวละครไหนกันบ้างครับ สามารถแบ่งปันความคิดเห็นกันได้นะครับ เพื่อที่จะให้คนอื่นๆได้มาเห็นว่า เอ้ย เราคิดเหมือนกันนี่หรือ เฮ้ย เราคิดแตกต่างกันนะ ประมาณนี้ครับ ก็อยากจะให้ทำคอนเทนต์อะไรเพิ่มเติมก็ลองแนะนำได้นะครับในช่องคอมเมนต์นะครับ ไปแล้วครับ